ส่อง ตำรานรลักษณ์ สาวมีไฝใต้หน้าอก ที่ลับ เหมาะกับชายรับเป็นภรรยา คุณพลนิธารุมผู้เขียนบทความ ส่องตำรานรลักษณ์สาวมีไฝใต้หน้าอกที่ลับ เหมาะกับชายรับเป็นภรรยารับเป็นภรรยานะครับท่านบอกว่า เรื่องนี้ต้องขออนุญาตฟังหูไว้หูก่อนนะครับใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ท่านบอกว่า ตำราดูลักษณะคนมีอยู่แพร่หลายไปทั่วนะครับทั้งตะวันตกและตะวันออก แต่ตอนนี้ศาสตร์ที่ว่านี้ในตะวันตก ได้ถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมนะครับ และไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไปแล้ว ขณะที่ในตะวันออกวิชาดูลักษณะยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับ ที่ยังคงแพร่หลายในยุคนี้ก็คือวิชาโหงวเฮ้งของจีนนะครับซึ่งได้รับการยอมรับอย่างมากในเมืองไทย ขณะที่ ผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆยังต้องจ้างซินแสมาให้คำปรึกษาในการคัดคนเข้าทำงานเลยทีเดียวนะครับ ของไทยเองก็มีศาสตร์ทำนองนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผู้เขียนยอมรับว่าไม่รู้ ว่าไทยเราไปรับมาจากข้างไหน หรือคิดค้นขึ้นเอง มิรักผู้อ่านที่มีความรู้ก็ฝากแบ่งปันผ่านโซเชียล กันมาได้นะครับตำราที่ผู้เขียนอยากจะกล่าวถึงคือตำราที่ชื่อว่า นรรักษ์ หรือลักษณะของนารีที่เคยถูก นำมาตีพิมพ์ในนิตยสารบานไม่รู้โรยนะครับฉบับกรกฎาคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด ซึ่งปัจจุบัน ก็ไม่ค่อยได้ยินคนพูดถึงเท่าไหร่นัก แต่ผู้เขียนก็อยากจะยกมาให้ท่านผู้อ่านได้ลอง ดูว่าลักษณะที่ถูกอ้างถึง เหล่านี้จะทำให้ผู้หญิงมีพฤติกรรมตรงตามที่เขาว่าหรือไม่นะครับเช่น หนึ่ง หญิงใดมีหนวดเขา และมีขนหน้าแข้งเหมือนผู้ชาย เป็นหญิงอัปลักษณ์ ชอบทำลายทรัพย์สมบัติของผัว หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็น เมียนะครับ สอง หญิงใดมีสะโพกเอียง หรือเวลาเดินไปข้างใดข้างหนึ่งเป็นหญิงอัปลักษณ์ หาผัวยาก หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ สาม หญิงใดที่แก้มมีลักยิ้มบุ๋มทั้งสองข้างเป็นหญิงหลายใจรักง่ายนายเร็ว หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชาย จะเอามาเป็นเมีย สี่ หญิงใดชอบนอนคว่ำนอนหงายเป็นประจำเป็นหญิงที่ชอบนอกใจผัว ไม่น่าไว้วางใจ หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ ห้า หญิงใดมีหลังมือหลังเท้านูน เหมือนหลังเต่าและมีนิ้วมือชิดสนิทกัน เป็นหญิงเจ้าทรัพย์ ใครได้เป็นเมียจะมีแต่ความสุขความเจริญหญิงเช่นนี้ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ หก หญิงใดมีปานดำที่ฝ่ามือ หน้าอกและในที่ลับหรือปานแดงไฟแดง ที่ฝ่ามือฝ่าเท้า เป็นหญิงที่มั่งมีด้วยทรัพย์สมบัติ หญิงเช่นนี้สมควรที่ชายจะเอามาเป็นเมีย เจ็ด หญิงใดมีไฝของ เจ็ด เจ็ด หญิงใดมีไฝที่ของลับ หรือในที่ลับ เป็นหญิงมีชื่อเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์หญิงเช่นนี้สมควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ แปด หญิงใดมีไฝที่ใต้นม เป็นหญิงมีเสน่ห์มีคนรักใคร่มีโชคลาภเป็นประจำ หญิงเช่นนี้สมควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ เก้า หญิงใดมีไฝที่หูข้างขวาเป็นหญิงมีจิตใจอารี เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป หญิงเช่นนี้สมควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ สิบ หญิงใดมีไฝที่ขมับข้างขวาเป็นหญิงที่มีใจรวนเร่ ชอบนอกใจ ชอบนอกใจผัวหญิงเช่นนี้ ไม่ควรที่ ชายจะเอามาเป็นเมีย สิบเอ็ด หญิงใดมีไฝที่ลูกกระเดือก เป็นหญิงที่มีใจอำมหิตโหดร้าย หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมียนะครับ สิบสอง หญิงใดมีไฝที่ริมฝีปากล่างเป็นหญิงอาภัพ พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้ ต้องช่วยตัว ของตัวเองหญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมีย สิบสาม หญิงใดมีไฝที่ริมฝีปากบนเป็นหญิงที่ชอบเล่นชู้ มีผัวบ่อยๆ หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมีย สิบสี่ หญิงใดมีไฝที่ ดั้งจมูกเป็นหญิงที่หงุดหงิดง่าย โกรธง่ายเอาแต่ใจตัวเอง หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมีย สิบห้า หญิงใดมีไฝที่หน้าผากหรือระหว่างคิ้วเป็นหญิงอาภัพ ลูกและผัวมักจะตายจากกัน หญิงเช่นนี้ไม่ควรที่ชายจะเอามาเป็นเมีย นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำราดูสาวแบบไทยๆนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าข้อสรุปดังกล่าวได้มาจากการเก็บสถิติหรือนั่งทางใน เพราะไม่ได้มีการอธิบายที่มาที่ไปไว้ชัดแจ้งนะครับต้องฟังหูไว้หูนะครับ แต่ได้ตัดสินใจสาวๆจากรูปลักษณ์เพียงภายนอกออกเป็นดีเลวไปแล้วนะครับ ใครที่เกิดมาโชคดีมีลักษณะดีๆตามตำราเขาว่าก็ดีไปแต่ใครได้ในทางไม่ดีก็คงต้องเดือดร้อน หากเชื่อก็คงต้องเสียสตุ้งสตังค์นะครับไปเอาไอ้นู่นเข้าไอ้นี่ออกกันเสีย อย่างดีที่ความเชื่อทำนองนี้ค่อยๆหมดความเชื่อถือไปแล้วในปัจจุบัน แม้จะยังเหลืออยู่บ้างในหมู่ผู้บริหาร บริษัทใหญ่ๆก็ตาม